One two three มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ อันนี้หล่อเกินไปอ่ะ ต้องเต้นให้มันตลกตลกเดี๋ยวขอน้ำโต้งได้ไหม ไม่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 ต้องตีกลองได้ไหม มาเลยมาเลย มีชุดไหมอันเนี้ย
งดค่ะงดรับของนะคะ จริงๆพี่จริงๆแล้วเขางดรับของค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ข่าวว่าเอลดีเพลงนี้ ผมเห็นใน TikTok เอลดีมากเลยผมอยากดู มือกลองหล่อไหมฮะ แฟนผมเอง อ่ะ มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ ขอเต้นปรบมือให้พี่โต้งทีนะ
มาเอาพี่เต้ย พี่เต้ย เอาเอาพี่เต้ยด้วย
ก้อยจะเต้นเหรอ
ไม่เอาพี่เต้ย เอาพี่เต้ย เอาครูเต้ยไหมคะ
โอ้ยผมเต้นมาเยอะแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ขออภัยด้วยกันนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ